ครั้งนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพามากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อเชษฐ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถกลางแจ้งที่งดงามของอำเภอวิเศษชัยชาญ กันที่วัดคูมะนาวหวานตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกันครับ วัดคูมะนาวหวานนะครับมีประวัติที่เล่าต่อกันมาว่า เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย เดิมแยกเป็น2วัด คือ วัดคูตั้งอยู่ใกล้กับวัดมะนาวหวาน และใช้ในการประกอบพิธีสังฆกรรม เนื่องจากวัดมะนาวหวานนะครับไม่มีพระอุโบสถ มีเพียงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อเชษฐ์ครับ หลวงพ่อเชษฐ์เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิก่ออิฐถือปูน ที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรทั้งในส่วนของจังหวัดอ่างทองและก็ต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก หากได้ดังคำอธิษฐานนะครับ ก็จะนำสิ่งของมาถวายในการแก้บนไม่ว่าจะเป็นทั้งละครรำละครใบ้ และก็สิ่งที่เป็นมงคล ซึ่งทางวัดนะครับก็จะมีการจัดงานประจำปีกันทุกๆ ปีเลยครับ